เยอะครับเรทมาต่อเลยครับ
ครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เป็นตัวใหญ่ๆครับนี่ครับ
นี่ครับปิ่นเพชรครับโอ้ดูรูปร่าง นะฮะกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลย
หนาตึบนะฮะส่วนราวีครับคนที่นั่งอยู่
ครับ
กับพื้นนะครับ เป็นท่าไหว้ครูของแกครับ
มวยใต้ครับส่วนกรรมการนี่จากเหนือ กรรมการชุมพลอินตยศมาดูสามฟอร์มหลังของราวีสักนิดหนึ่งครับ มีชนะคะแนนดวงสมพงษ์สอประสบโชคชนะคะแนนสิงห์ สิงห์พรชัยสอสริญญาแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับเพชรน้ำงามสอมีอุดรในยกที่สี่
ครับ
ส่วนปิ่นเพชรครับ แพ้คะแนนแสงฤทธิ์สุรนารียิมชนะคะแนนรักเกียรติเกียรติประพัฒน์ที่แม่ฮ่องสอนล่าสุดครับชนะคะแนนดาวอังคารปอบริลักษ์ที่ลำปาง
ครับผมนะถือว่า
โอ้เจอมวยดีๆมาเยอะเลย
ไปเดินภูทรแล้วผ่านมวยดีๆมาเยอะครับปิ่นเพชร
ครับ
มาดูยกสามเลยครับ ราวีมุมแดงครับปิ่นเพชรอยู่น้ำเงิน สถานการณ์สองยกนี่ต้องบอกว่าราวีได้เปรียบอยู่เล็กน้อย
ครับ ได้ใหญ่อะ
ครับ
เป็นมวยเข่าครับส่วนปิ่นเพชรเนี่ยฝีมือวงในก็เล่นได้ครับ วันนี้ต้องดูว่า เขาจะมาสู้กันยังไงโอ้ยจังหวะนี้
โอ้โหโดนดันล้มเลยครับสำหรับราวี ปิ่นเพชรเนี่ยเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าหนาตึบเลย เข้ามาวงในโดนเหวี่ยงไปอีกครับราวี พุ่งเข้ามาพยายามจะโยนเข่า จับตีวงในครับ ติดเชือกแล้วครับ ล็อกเชือกตีไม่ได้
ออกมาครับกรรมการชุมพลแยกมา วงในนี่มีลูกรัดครับปิ่นเพชร พยายามจะเท เล่นรัดใต้ปีกไว้ก่อนเลยครับราวียังเฉยๆ
ขยับมาครับหัวซ้ายไปครับปิ่นเพชร ราวีก็ตีขวาโดนหักไปอีกทีหนึ่ง
เอาล้มลงไปแบบนี้นี่ไม่ดีนะครับ เดินหน้าเข้าหาเข่าขวา ดูจังหวะวงใน
รัดในแล้วดูว่าปิ่นเพชรกับโหแกรัดเอวตีครับ
ครับ
รัดแล้วยัดเลยครับ ราวีจะแก้ยังไงครับ กรรมการชุมพล เป็นผู้ห้ามนะครับ แม่หลุดไป ไม่ติดครับเข้ามา ราวีโอ้โหเกือบโดนศอก
เอาเทอีกแล้ว
ทับไปอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
แม่ราวีก็เสียหลักไปหลายครั้งนะครับ
ครับ
ปิ่นเพชรพยายามรัดเอวแล้วตีครับ
ดูวันนี้นี่หลักเหลี่ยมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ต้องยืนมั่นคงหน่อยครับราวีเดินต่อ เป็นฝ่ายเดินนะเอาโดนรัดอีกแล้วลูกนี้แก้ได้ไม่ได้โดนอีกแล้วครับ
โอ้โห ล้มไป สามสี่ ครั้งแล้วครับยกนี้ของราวี แก้ยังไงครับเนี่ย โหมีบัตรด้วยครับปิ่นเพชร
ดาวอังคารรักเกียรติยังเสร็จมาแล้วครับ หมดยกที่สาม
โอ้โหไปเดินภูทรมาฟอร์มสดครับปิ่นเพชรมุมน้ำเงินครับ
ให้เจ้าโจโฉขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ
แหมโจโฉทอพานสี่สิบเก้านะ
ครับ
หมดสามยกเนี่ยยัง อยู่กึ่งกลางครับ
ครับ
สูสีอยู่ เซียนมวยก็ยังมองไม่ออก ดูครับ มีทั้งโบกมีทั้งชี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะโบก
ถ้าโบกนี่ก็นั่นแหละครับอยู่
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งปิ่นเพชรครับ ก็สูสีคู่ขี้อยู่
ยก ใช่ครับยกสี่เดินมา จับมาตีครับ ราวีแก้ลูกรัดเอวยังไงครับเนี่ย ดูครับปิ่นเพชรแกเน้นรัดเอว แบบนี้ครับดูครับราวีแก้ยังไงครับโดน
เนี่ยรัดอีกแล้วครับรัดใต้ปีกแล้วก็บิดคือถ้าแก้ลูกนี้ไม่ได้นี่ลำบากแน่ครับ
ใช่ครับ
ราวีเนี่ยตัวใหญ่กว่าถ้าขึ้นบนได้จับแทงได้นี่ก็ได้ลุ้นอ่ะเอาโดนอีกแล้ว
นี่ครับดูครับจังหวะหลบเหลี่ยมแล้วก็เข้ามารัดเอวของปิ่นเพชรครับแต่ราวีพยายามล็อกคอไว้เหมือนกันครับ
โอ้โห ยังมีสู้เข่านะ แต่ต้องแก้ให้ได้ก่อนครับลูกรัดใต้ปีกเนี่ย
แบบนี้ไม่ดีแล้วครับราวีเดินแทงโดนรัดอีก จับได้ครับ
ครับ
แก้ยังไงครับ ถึงมาตีครับ ปิ่นเพชรก็รัดเอวไปเรื่อยครับ แต่ก็ได้รัดเอวยังไม่ชัดเจนเหมือนกัน จับตีในราวีเข้ามาแล้วครับ ขวาได้
เอาซอยมาสองทีสามที แม่ ลงล่างครับปิ่นเพชรนี่เน้นลงล่าง
ราวีอยู่บนครับปิ่นเพชรอยู่ล่าง เดินมาเสียบ กาเด้งครับราวี ยังไงครับแก้ยังไงดีครับ เกมเนี่ยต้องบอกว่าติดติดขัดขัดครับกรรมการทำหน้าที่เยอะเป็นพิเศษครับ หัวซ้ายมา
สกัดเอาไว้กับราวีเข้าไปป้ามตีเอาเอาเอา
ม้วนได้ครับตีได้เหมือนกัน
ใช้ความใหญ่บดเบียดเข้าไปต้องรู้ว่าปลายปลายนี่จะยุบหรือเปล่าครับปิ่นเพชร
แม่มีแผ่วครับปิ่นเพชร
ไปถอยอย่างเดียวนี่ไม่ดีแน่นะคุณฮอก
ราวีจับอีกแล้วครับ จับได้แล้ว พยายามหักครับโอ้ปิ่นเพชรแต่แกไปอยู่ล่างเองครับ ยังไม่หล่น หลักเหลี่ยม เจอกันหน่อยครับราวีจับแล้วปิ่นเพชรรัดเอวเหมือนเดิม เป็นเกมที่อึดอัดครับคู่นี้
ครับ
ทำยังไม่ชัดเจนก็ต้องแยกครับเพราะว่าเข้าวงในกันครับ ปิ่นเพชรก็ไม่เอาเลยครับไม่ทำราวียังไงครับ
อ้าวโดนแข้งซ้าย ดันเข้าเชือกตีตี นี่ครับ แกพยายามรัดแล้วก็ตี หมดยกที่สี่
โอ้โห
แบบนี้นี่มีชิงดำนะคุณฮอกนะ
ยังสูสีครับสถานการณ์ชิงดำครับแต่เซียนเนี่ยมองไปที่ราวีได้เปรียบเล็กน้อยเองครับไม่ไกลครับ
ครับ
แม่ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมาก็สูสีครับแต่ปิ่นเพชรเนี่ยจะหนักไปทางลูกรัดเอวเหมือนเดิมครับ
ครับ
แล้วก็หักล้มซะส่วนใหญ่ครับกรรมการอาจจะมองว่า ต้องดูเลยครับเพราะว่าแยกบ่อยมากนะฮะทำแป๊บเดียวก็ต้องแยกแล้วครับ
นี่แฟนมวยบนล็อก วันนี้เข้ามาชมกันพอสมควรเลยนะ
หนาตาทีเดียวครับ
ครับ
มาดูยกห้าครับ ปิ่นเพชรเดินจับแล้วครับตีต่อ ราวีก็มีเข่าอ้าวหักได้บ้างครับ
เท เททิ้งเลยครับต้นยกห้า
เอาคืนครับโดนไปเยอะครับก่อนหน้านี้ จับคืนบ้างครับ
อ้าวเททืนทันควันเลย แม่โชว์พละกำลังบอกว่ายังเหลืออยู่หกยกยังไม่หมดอ่ะ
อืม โอ้โหขนาดนั้นครับ จับอีกแล้วครับจับแล้วทุ่ม แหม ปิ่นเพชรแกหนักไปทางลูกจับแล้วทับครับตอนนี้
ครับ
ไม่ค่อยดีแล้วครับแบบนี้ ราวีก็ตีครับพยายามเด้งตีตีเป็นชุดครับดอกนี้ แต่ก็ต้องแยกอีกครับติดเชือกอีก
ปิ่นเพชรนี่จะช้าไม่ได้ครับอย่าแต่งตัวนานครับ
เร่งหน่อยครับที่ทำมาอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับเซียนไม่ชอบครับลูกทับครับ
อ้าวทีบนำแม่ราวีนี่คุมแล้ว มั่นใจผลงานแล้วครับ
ปิ่นเพชรต้องเน้นหน่อยครับหาจังหวะ เน้นๆสักดอกหนึ่งต่อยไม่โดน
เนี่ยไปลงล่างเนี่ยเสียเปรียบนะครับ
เกมตอนนี้เริ่มจะ ขยับมาอยู่ทางราวีมากขึ้นครับ แกคุมแล้วครับ ปิ่นเพชรขยับหัวซ้ายติดเดินมาโยนเข่าซ้าย ซอยเลยครับแหมยัง ไม่ชัดเจนครับปิ่นเพชร
ตอนนี้ราวีถอยมาคุมเกมครับซ้าย เอาครับมีซ้ายมา ดูทำแล้วไม่ต่อเนื่องครับซ้ายอีกเม็ดนึงเอามีเฮ
มาแล้วแบบนี้มีหรือเปล่าได้เสียงเชียร์
เอายังไงครับยังไงครับ ทีมงานนี่ ต้องสั่งให้ลุยแน่นอนครับสำหรับปิ่นเพชรดูแกแต่งตัวนานไป
เล็งแล้วมันไม่โดนนะครับ
สงสัยรีดสูตรจะไม่เรียบครับ
ครับต้องโหแต่งนานจริงครับไปงานแต่งหรือเปล่า
โอ้ยังไงครับ
ดูครับแล้วยังไม่ชัดเจนนะครับ เอาแล้วครับแบบนี้วัดใจกรรมการครับ ขออีกสักดอกได้ไหม มีไหมครับ ปิ่นเพชร
ลุ้นครับลุ้นเอา
เล็งแล้วเล็งแล้วขออีกสักทีหนึ่งนะเตะเข้ามา โอ้โหแล้วชูมือท่าเดียวกันด้วยครับแบบนี้
ชูมือแบบมั่นใจครับ
ต่างคนต่างมั่นใจครับเตะไปอีกทีซ้ายแลกกันโอ้โหราวีก็หวดขวาคืน เล็งครับเล็ง ขอแบบเน้นๆยังไม่โดนครับ
ครับ
ราวีก็คอยโต้อยู่แล้วครับ โอ้โหได้ซ้ายมาดอกนี้ราวีก็เตะคืน ก็ต้องอยู่ที่กรรมการจริงๆครับแบบนี้โอ้โห ดูครับ ปิ่นเพชรพยายามเตะได้เหมือนกันนะ มั่นใจแล้วครับราวีไม่เข้าไม่ทำคืนด้วยครับ
มั่นใจผลงานที่ผ่านมาเอาปิ่นเพชรพอหรือยังยังครับซ้าย โอ้หมดยกสุดท้ายพอดี
แหมได้ดอกสุดท้ายไปครับต้องดูครับอยู่ที่กรรมการแล้วครับ
มั่นใจทั้งคู่แล้วครับคุณอ๊อฟ
ชิงดำครับ
ออกไหนดีกว่าออกไหนดีกว่า
กรรมการชุมพลอินตะยศครับ รวบรวมคะแนนแล้วไปที่ท่านสุดท้าย
ออกไหนครับ
โอ้มาที่มุมแดงครับราวีกรนครศรีครับเอาชนะคะแนนปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงไปนะครับ สามเสียงเลยครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดคะแนนครับ
นี่นะครับผู้ชนะครับราวีได้ใหญ่กว่า
ครับผม